ผมนะครับพลอากาศเอกสุภชัยสายเงินนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดนะครับ เนื่องจากในสภาวะของสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้ต้องยอมรับอย่างว่าภาคอุตสาหกรรมการบินตอนนี้ของเราเนี่ยมันยังไม่ฟื้นตัวสมมติฐานว่าโควิดปีนี้เราสามารถที่จะมีวัคซีนแล้วก็กลับมาเป็นปกติภายในปีนี้หรืออาจจะเป็นปลายปีเนี่ยภาคอุตสาหกรรมการบินต้องใช้เวลา สองหรือสาม ปีถึงจะกลับมาเป็นปกติได้ครับ ก็จะมีบริษัทอยู่ในเครือของไทยซับคอนต่างๆเนี่ยต้องการให้เราแนะนำขั้นตอนที่จะได้รับรองมาตรฐานที่จะมาสู่ในอุตสาหกรรมการบินครับอันนี้เราก็แนะนำขั้นตอนว่าเราจะได้มาตรฐานในระบบอุตสาหกรรมการบินอย่างไรครับแล้วก็ประสานกับลูกค้านะครับว่าถ้าสินค้าอันไหนที่เกี่ยวข้องด้านการบินที่กลุ่มบริษัทของไทยซับคอนเนี่ยสามารถผลิตได้เราก็จะนำเสนอให้กับลูกค้าต่างๆที่เป็นลูกค้าของ ที ไอ ทั้งหมดครับ เนื่องจากว่ากลุ่มบริษัทของไทยซับคอนเนี่ยไม่สามารถที่จะไป ติดต่อกับลูกค้าโดยตรงได้ก็เลยต้องให้ ที ไอ ช่วยประสานอันดับแรกก็ประสานแนะนำสินค้าแล้วก็อันดับสองคือทำให้เกิดมาตรฐานที่การยอมรับลูกค้าครับ มันจะทำให้การเติบโตในภาคอุตสาหกรรมบินของไทยเนี่ยเติบโตมากขึ้นเพราะว่าเราจะสามารถสร้างแบรนด์ของประเทศไทยในนามประเทศไทยได้ก็สามารถที่จะไปสู้ในตลาดของอุตสาหกรรมบินกับต่างประเทศได้ครับ ถ้ามองเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องอุตสาหกรรมบินหรือสนับสนุนเนี่ยผมว่ามูลค่าที่จะเกิดขึ้นในหลายร้อยล้านบาทนะครับถ้าเกิดมองในในภาพรวมนะครับไม่ใช่ว่าเจาะจงเฉพาะที่ตัวเกี่ยวข้องกับตัวอากาศยานเดียวถ้าเกี่ยวข้องทั้งรวมทั้งภาคพื้นแล้วที่มีเกี่ยวข้องด้วยว่าหลายร้อยล้านบาทครับ